สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับ ประจำวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ก็ทองตอนนี้ก็กลับฝั่ง sell เรียบร้อยแล้วนะครับ ใน time frame ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Day แล้วก็ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็อยู่ในฝั่ง sell นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเริ่มจาก 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงก็ได้มีการหลุด low ลงมานะครับ แต่ก็ได้ลงมาถึงเป้าของเขาแล้วนะครับ แล้วก็มา 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงก็ยังคงเป็นฝั่ง sell นะครับ 30 ก็เป็นฝั่ง sell นะครับ ซึ่ง 30 นาทีเนี่ยนะครับ Sto เขายังค้างการขึ้นอยู่นะครับใน 30 นาที แล้วก็ 15 นะครับ 15 ก็ Sto ยังค้างการขึ้นอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราจะสามารถตีกรอบได้นะครับ ดูกรอบที่ใกล้ที่สุดเลยนะครับ ก็คือ low บริเวณ 63 นะครับ ถ้าหลุดจะมองฝั่ง sell นะครับ แต่ถ้าไม่หลุดจะมองฝั่ง buy โดยเงื่อนไข buy นะครับ จะต้องวิ่งขึ้นมาผ่าน 71 นะครับ ต้องยืน 71 ให้ได้ ถ้ายืนได้ ส่วนตัวแอดจะมองย่อ buy นะครับ ถ้าผ่าน 71 แล้วนะครับ จะมีหนึ่งแนวก็คือที่บริเวณ 77 นะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ได้ฝั่ง buy จะเริ่มกลับมานะครับ ใน time frame 15 นาที 30 นาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ทองมีเป้าขึ้นอยู่นะครับ เขายังคงค้างการขึ้นอยู่ที่ Fibo 261.8 นะครับ เพราะว่าเขาได้วิ่งทะลุแนว 161.8 ไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ตรง 74 วิ่งทะลุไปแล้วก็แอบมองเขาค้างขึ้นที่บริเวณ 97 นะครับ แต่อยู่ที่ว่าไอ้การค้างขึ้นของเขาตาม Fibo เนี่ยนะครับ เขาจะวิ่งขึ้นไปเลยหรือจะลงมาพักตัวก่อนนะครับ ถ้าลงมาพักตัวนะครับ จุด buy ถ้าหลุด 63 นะครับ จุด buy แรกจะดูที่บริเวณ 59.8 นะครับ ตรง Fibo 100 ก็คือจุดเบรกขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับ ถ้ามาบริเวณนี้แล้วมีอาการนะครับ ก็น่าสนใจฝั่ง buy นะครับ แต่ถ้าหลุดตรงนี้มารอดูที่บริเวณ 51 แล้วก็ 48 นะครับ ตรงนี้จะเป็น Fibo พักตัวนะครับ 2 แนวนี้ ถ้าชนแล้วมีอาการก็หาจังหวะ buy ตรงนี้ได้นะครับ เงื่อนไขฝั่ง buy มีอยู่กรณีเดียวเลยนะครับ ที่จะทำลาย Fibo ชุดนี้ นั่นก็คือหลุด 2536 นะครับ ถ้าหลุดโครงสร้าง buy จะเสียแล้วจะกลับฝั่ง sell ทุก time frame ต่อเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดกราฟยังมีโอกาสยกตัวอยู่นะครับ แล้วฝั่ง sell จะเริ่มมาตอนไหน ฝั่ง sell จะต้องไปดูตรงบริเวณไหนนะครับ ก็เงื่อนไขแรกนะครับ ห้ามผ่านที่บริเวณ 77 นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยกราฟจะมีโอกาสเป็นภาพนี้นะครับ ก็คือกด high และถ้าหลุด 63 นะครับ จะมีโอกาสกด high กด low ลงมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขาผ่านได้นะครับ ให้ไปดูบริเวณที่ 97 รอดูที่ 97 ครับ ก็อันนี้เป็นมุมมองทองคำของแอดมอสนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดหน่อยนะครับ แอดอธิบายเข้าใจไหม รบกวนพิมพ์คอมเมนต์ให้แอดหน่อยนะครับ สวัสดีครับ